อรุณสวัสดิ์สวัสดีพี่น้อง หากินที่ต่างๆครับ หมู่บ้านมาใส่ปลาไหลไว้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่ดอก แบตโทรศัพท์เบิด มื้อนี้พาลูกชายมาพร้อมครับ ลูกชายซอยกู้ สิเป็นจั่งใดสิหมานบ่หมาน หมายนี่คนหากินหลายครับ ทอสาม ข้างถนนเลยครับ คนหากินหลายครับ คนเที่ยวดุ สิว่าสิใส่ไปจักสองมื้อ ก็ย้านสิบ่เหลือครับ ทั้งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพร้อม ก็เลยว่า เอ้อ มื้อเดียวซะกู้ซะเลย เดี๋ยวค่อยหาใส่หม้องใหม่ครับ เพราะว่า บ่ค่อยมั่นใจครับ หมายนี่คนหากินหลาย ฮอยจกปลาไหลก็หลายนำ มาครับ มาเบิ่งหลังแรกนำกัน เป็นตามีโตบ่มีโตจั่งใดก็ หลังแรกเป็นไอ้ บังลันครับ ใส่ก่อนแล้วก็ค่อยไอ้นั่น ใส่เนาะบัดนี้ ใส่ไปใส่วะ อ๋อ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ ผมก็หลง <laughs> เสียงดีโพด ครับ เดี๋ยวให้ลูกชายเป็นคนยาม สิหมานบ่หมานก็อยู่กับลูกชายครับ นี่ก็ไปทางนู้นลูก นั่นแหละ เออ เป็นบางร้านสิหมานบ่หมานบ่ น้ำ นะ มีอะไรดินไหม พอดูดู บ่หมานครับ ดูดินอันนาทอ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สองนำกันครับ หลังแรกบ่หมานแล้วเบิ่งว่าห้อยเขาใส่เบ็ดปลาไหลไว้ จักสิเลยบ่ค่อยมีตัวครับ คนหากินหลายครับพี่น้อง คนหากินหลาย ไปครับ ไปชมหลังที่สองนำกัน ไปครับพี่น้องหลังที่สอง มีตัวไม่มีตัว เดี๋ยวรู้กัน
ว้าว
ฟาวพี่น้องฟาว โมมิโตครับ มาครับพี่น้องหลังที่สาม ที่มีความหมานบ่มือนี่ กับหมาที่คนหากินบ่อยเหลือเกิน เห็นไหมอันนั้นทับไป โอ้ยพี่น้อง โอ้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  โอ้ ใส่ไงครับใส่ไง โอ
สองตัว
้
สาม
จักตัวจักตัว
สาม
สามตัวว้าวโซ เยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดเลยครับ อืม จังสี่นะ นะครับพี่น้องหลังต่อไป มีบออะไรมีบอหลังที่สี่ หลังที่สี่โล่งครับบ่มีหยังฟ้าวครับพี่น้อง หลังที่หาพี่น้อง สิมีตัวหรือเปล่า หลังที่หากับฟ้าวพี่น้อง ครับหลังต่อไป มีหรือไม่ อู้ปลาไหลครับพี่น้อง ใส่ล่อปลาชะโดอีกแล้ว
เนี่ยใช่เนี่ยออกสองตัวเฮ้ยตัวหนึ่ง
อืม โอเคครับ หลังที่ได้สามตัวว่าหันนี้มันออกครับ หลังนี้คือที่บอกดอกว่า พอดีตุ่มมันแตกครับหลังว่าหัน ไม่ต้อง นะครับพี่น้องหลังต่อไปนี่นะอย่าปกอยู่นี่ ครับพี่น้องหลังต่อไปครับ มันจะมีบ่ มีไหม เงียบครับพี่น้องหลังนี้ บ่หมานหลังนี้บ่หมาน หลังต่อไปพี่น้อง มีบ่มี มื้อนี้โชคดีนะมีลูกชายมาซอยครับ
มันบีเนี่ยพอ
มันเป็น ตะข่ายถี่นะลูกมันก็เลยนั่น มีตัวไหม เงียบครับพี่น้อง เงียบมิสซีดีครับ อ้าว ป่าตอดครับพี่น้อง ครับพี่น้องกับบรรยากาศน้ำเสาครับ เบื้องหลังต่อไปน้ำกันครับพี่น้อง สีสั้นๆนะครับบ่มีแนวกันสั่น ครับหลังต่อไป
ยาวๆเลยกันนี่นะ
อะไรลืมหมอง
พอดักไปอันนี้นะเนี่ย
ลืมหมอง
นั่นดิ
เห็นไหมลงไปดูดู มีไหม เงียบปิดครับแถวนี้ บ่มีเลย ครับหลังต่อไป
อืมโอเค
มีบอมีบอ
มีแต่ปูกับแมงกับเต่า
มีแต่ปูกับแมงกับเต่า <laughs> บ่หมานครับ
ดักปูคืออยู่พอเท่านี้
หลังต่อไปครับพี่น้อง หมานไม่หมาน ในคลองนี่จะมีโตปลาไหลบ่ บ่มีโตปลาไหลอีหลีครับพี่น้อง ใส่ไว้หลายซะด้วยนะแถวนี้ บ่มีโตปลาไหลเลยครับ
มีของงูเหลือมเนี่ย
คลองงูเหลือมครับพี่น้องเมื่อวานนี่มาใส่ ฟันถืองูเหลือม <laughs> เลื่อยดิ้นผ่านผ่านเลย จับโตบ่ทันครับ ขวาหางบ่ทัน
ดู
ไปครับไปหลังต่อไป ครับพี่น้องหลังต่อไป มีไม่มี ลุ้นด้วยกัน ไม่มีครับ แต่ว่าคลองนี่บ่มีปลาไหลครับเขาเอาไปกินหมดแล้ว บ่มีโตครับ มื้อนี้บ่หมานปานใด ครับพี่น้องหลังต่อไป สิเบิ่งดูในคลองสิมีปลาไหลจักโตบ่ คือบ่คือหมานบ่หมาน บ่มีครับ บ่หมานเอาอีหลีอะในคลองนี่ โอเคครับหลังต่อไปดีกว่าเอา ใส่ตุ่มปลาไหล เนี่ยเห็นไหมลูก นี่ตรงดินนี่
บ่ขาดเลยว่ะ
ไม่ใช่ไม่นี่เลี้ยวไปอีกเออ เห็นไหม เงียบ บ่มีอีกแล้วไปหลังต่อไป
สาบกอยู่ด้วยเนาะนี่เนาะ
แหงอยู่ โอ้ได้อยู่ครับ นี่ โอ้พอได้มาโอ้หัวแต่ได้ตัวหนึ่ง <laughs>
ดีด้วยปลาไหลด้วยนะ
นี่ครับพี่น้องหลังต่อไปเฮา เขียนในป่าในป่า มีไหม เงียบ <laughs> เงียบ บ่มีอีกแล้ว เอ้ย ครับหลังต่อไปเฮา เห็นบ่บ่มีโตครับ <sighs> บ่หมานอีกแล้ว พอได้กินครับพี่น้องพอได้ขัวผัดเผ็ดอยู่มื้อนี้ พอได้กับข้าว หลังสุดท้ายครับจักสิมีโตบ่บุ เหยื่อมันก็เบิดแล้ว เลยบอกหอย หน่วยสองหน่วย ตีใส่ เหยื่อมันเบิดครับ เงียบฉี่ บ่มีอีกแล้วครับพี่น้อง เออ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่บ้าน ครับพี่น้องเรามาสรุปนำกัน เบิ่งตัวน้อยก่อนก่อนครับ ใส่ผัดเผ็ด ย่างย่าง ครับพี่น้องใส่ผัดเผ็ดครับ นี่สองตัว นี่ครับเบิ่งใส่ใหญ่เฮา หนึ่งตัวไซส์ใหญ่ ใหญ่เลยครับ โอ้ออกบ่ได้โอ้โห สามแล้วครับ
ตุ่มแตก
นี่ครับบังในตุ่มแตกครับ บิ๊กบิ๊กเลยครับพี่น้องคุณนะ อือสองตัวครับ ออกไปตัวหนึ่งครับเหลืออยู่สองตัวปกติมีสามครับ พี่น้อง สุดยอดเลยครับ สรุปมื้อนี้ได้หาตัวครับพ่อได้กับข้าว พ่อได้กับข้าวกิ้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิแก้มือใหม่ครับ